เราก็จะมาใส่หูเยื้องโช้คนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหูเยื้องเป็นยังไงนะผมเออสั่งมาจาก Lazada นะผมซึ่งผมแกะเช็คของแล้ว โอเคนะผมก็จะมีหูเยื้องสองอันนะครับผมนี่ประมาณนี้นะผมนี่สติกเกอร์ก็ไม่มีแถมนะ โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมทรงรถเวลาออกมาแบบแจ้งๆครับอือ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี
โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนนา Chanon เลยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาใส่หูเยื้องโช้คนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหูเยื้องเป็นยังไงนะครับผมเออนี่ครับผมตามมาครับผม สั่งมาจาก Lazada นะครับผมซึ่งผมแกะเช็คของแล้วนะครับผมเราให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคนะผมก็จะมีหูเยื้องสองอันนะครับผมนี่ประมาณนี้นะผมนี่สติกเกอร์ก็ไม่มีแถมนะอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีประมาณแค่นี่ครับผมเบอร์สิบสี่ สองตัวนะครับผมนี่กุญแจก็จะมีเบอร์สิบสี่นะครับผมแค่นั้นพอจบนะผมนี่ก็จะเป็นสภาพรถรวมๆของผมนะครับผมนี่ประมาณนี้นะผมนี่เดี๋ยวไม่โฟกัสไว้ทุกคนนี่โฟกัสแล้วนี่สองข้างนี้เป็นคาร์บอนนะนี่ปั๊บปั๊บนี่ก็จะเป็นอาร์มยืดนะผมอาร์มยืดของนี่ นะผมนี่ผมรุ่นนี้ผมไม่รู้ชื่ออ่านอังกฤษไม่ออกนะทุกคนเออแต่ว่าโครงก็ยังเป็นโครงตัดอยู่นะนี่ทุกคนนี่เป็นยังเป็นโครงตัดอยู่นะผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปใส่หูเยื้องให้ดูเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นทรงตลออาร์มยืด โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับรถนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมจะใส่หูเยื้องให้ดูเลยนะผมนี่อุปกรณ์ก็จะมีเบอร์สิบสี่แล้วก็เบอร์สิบสี่นะครับผมเบอร์สิบสี่แค่สองตัวก็พอแล้วนะครับผมโอเคการตอนฟุตตอนใส่นะผมไป นี่ครับผมหูเยื้องนะผมเดี๋ยวจะขอใส่เลยนะผมนี่ใส่ตรงนี้นะผมนี่ผม พยายามตอกลงนะทุกคนมันอาจจะไม่ตรงสักเท่าไหร่นะ โอเคนะครับทุกคนเราก็ยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม นี่ยกขึ้นมาอย่างนี้นะผมพยายามให้โช้คนะครับผมนี่มันอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้มันติดนะครับผม นี่เข้าประมาณนี้เลยนะผม โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับใส่หูเยื้องให้ดูนะผมทุกคนคิดว่าเป็นไงบ้างนะผมใส่ยากหรือใส่ง่ายนะผมให้ทุกคนคอมเมนต์นะผมแล้วก็กดไลค์กด subscribe ตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้นะเอออย่าลืมอย่าลืมรู้นะว่าไม่กดเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อยนะทุกคนนี่ผมประมาณนี้นะผมสำหรับรถไม่ได้ล้างทุยนะผมสำหรับอ่าใส่หูเยื้องนะผมนี่เป็นไงนะครับทรงแต่ก่อนดากตูดมันสูงมากนะผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปแต่ก่อนแล้วก็ตอนนี้ให้ดูนะผมว่าเป็นยังไงนี่ขึ้นสองข้างนี้เลยนะผมนี่ เป็นไงครับทุกคนมันต่างนะผมต่างเพราะว่าตัวนี้ตูดน่าจะ เรียบลงนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นตูดมันโด่งขึ้นนะผมมันไม่สวยนะครับผมโอเคทุกคนคิดว่าทรงนี้เป็นยังไงบ้างนะผมทรงขับเล่นนะผมขับกับผู้สาวโกโก้อะน้องๆเออ ทุกคนคิดว่าไงอ่ะเออก็ประมาณนี้แหละผมว่านะผมเสื้อผมก็อย่าถือสาเลยนะผมวัยรุ่นเสื้อปุ๋ยอ่ะน้องก็ประมาณนี้นะผมสำหรับอ่าการใส่หูเยื้องนะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะผมสำหรับทรงรถนะผมเออหรือว่าต้องให้ปรับเปลี่ยนตรงไหนใหม่นะผมนี่รถยังไม่ได้ล้างเลยนะผมนี่เป็นอาร์มยืดสองนิ้วนะผมนี่อาร์มยืดสองนิ้วแล้วก็ใส่หูเยื้องนะผมท้ายก็จะประมาณนี้นะผมนี่ยืดยังไม่สุดนะทุกคนถ้ายืดสุดก็น่าจะไม่โดนหรอกไฟท้ายเพราะว่าผมใส่ยางเล็กไงประมาณนี้นะผมสำหรับทรงรถนะผมใครว่าสวยก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะผมนะเนี่ยทุกคนห่างจากพื้นนะ โอ้โหดูสิ อือหือโคตรเตี้ยผม โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมทรงรถเวลาออกมาแบบแจ้งๆครับอือประมาณนี้นะผมนี่ กล้องอาจจะแหลกๆนะเพราะว่าแบตกูหมดไงเออ ใช้กล้องมือถือถ่ายอ่ะชิบหายไปบอดนะผม นี่ครับผมชุดหลังก็ประมาณนี้นะผมนี่ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการใส่หูยางนะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตรงนี้เลยนะผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าผมไป